สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการทำงานในปีงบประมาณ 2567 แล้วนะคะ
และคลิปนี้เรามัดรวมผลการดำเนินงานของเดือนสิงหาคม และกันยายน 2567 มาให้รับชมในคลิปเดียวกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
อพร.ดิทัศน์ร่วมพิธีเปิดโครงการตรวจสุขภาพ และเอ็กซเรย์ปอดประชาชนโดยรอบเหมือง ครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 และตรวจเยี่ยมพื้นที่หน้าเหมืองแร่ของบริษัทผาทองทุ่งสงจำกัด จังหวัดนครศรีธรรมราช รก.รพร.อนันต์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชน ของบริษัทอัครารีซอร์สเซสจำกัดมหาชน และจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดสงขลาและบุรีรัมย์ อพร.ดิทัศน์เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการเร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ และผลการดำเนินงานของกพร.ประชุมคณะกรรมการกำกับการประเมินผลการปฏิบัติราชการของส่วนราชการในอก.ชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ณ อาคารรัฐสภา ร่วมประชุมสรุปภาพรวมโครงการเพื่อขับเคลื่อนการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติของอก.ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569
ร่วมประชุมคณะทำงานฝ่ายเลขานุการร่วมของคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ ณ กรมทรัพยากรธรณี ประชุมคณะทำงานจัดทำอนุบัญญัติออกตามความในกฎหมายว่าด้วยแร่ ครั้งที่ 9/2567 และครั้งที่ 10/2567 เป็นประธานการประชุมสามัญสภาการเหมืองแร่ ประจำปี พ.ศ. 2567 และบรรยายหัวข้อ อุตสาหกรรมเหมืองแร่ไทยจะไปต่ออย่างไร การสัมมนาเพื่อชี้แจงรายละเอียด และทดสอบขึ้นทะเบียนผู้ควบคุมงานรังวัด ด้วยอากาศยานไร้คนขับ ประจำปี พ.ศ. 2567 พิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่อง การขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จ ด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยเทคโนโลยี 4.0 และมีการศึกษาดูงาน ณ บริษัทไทยเมทัลอลูมิเนียมจำกัด จังหวัดสมุทรปราการ และบริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชน จังหวัดชลบุรี
นำทีมบินลัดฟ้าไปสาธารณรัฐออสเตรีย หารือความร่วมมือในอนาคตร่วมกับยูนิโด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แสดงความยินดีเนื่องในโอกาสงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยงานต่างๆ ร่วมงานแสดงกตเวทิตาแด่ข้าราชการ ลูกจ้างประจำและพนักงานในสังกัดอก.ประจำปี 2567
รก.รพร.อนันต์ ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำเหมืองใต้ดิน บริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแตสคอร์ปอเรชั่นจำกัด ร่วมตรวจสอบและให้ความเห็นเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ่อคอนกรีต เพื่อฝังกลบกากตะกอนแคดเมียมครั้งที่ 2 ร่วมสังเกตการนำกากตะกอนแคดเมียม ลงสู่บ่อฝังกลบบ่อที่ 5 ของบริษัทเบ้าแอนด์บียอนด์จำกัดมหาชน จังหวัดตาก ประชุมคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกอุตสาหกรรมดีเด่น ประจำปี พ.ศ.
2567 ประเภทเศรษฐกิจหมุนเวียน ครั้งที่ 2/2567 ทั้งนี้ คณะทำงานได้เข้าตรวจประเมินสถานประกอบการที่สมัครเข้าร่วม เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ หัวข้อ การใช้งานข้อมูลรังวัดด้วยอากาศยานไร้คนขับ ในพื้นที่ประกอบการเหมืองแร่ หลักสูตรผู้ปฏิบัติงาน ด้านแผนที่และการรังวัดภาครัฐ ประจำปี พ.ศ. 2567 ร่วมการประชุมคณะกรรมการจัดงานร้านกระทรวงอุตสาหกรรมในงานกาชาด ประจำปี 2567
รก.รพร.ยุทธศิลป์ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาคัดเลือกเหมืองแร่สีเขียว ครั้งที่ 2/2567 และประชุมคณะกรรมการพิจารณาเหมืองแร่สีเขียวครั้งที่ 1/2567 เพื่อพิจารณาคัดเลือกสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวทั้ง 6 ด้าน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการด้านกำหนดหลักเกณฑ์การจำแนกทรัพยากรแร่และกำหนดเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมือง และลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและการขอครอบครองแร่เหล็กภายหลังประทานบัตรสิ้นอายุ ผชช.กิตยา ร่วมการประชุมคณะทำงานด้านแร่ธาตุอาเซียน ครั้งที่ 12 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ณ อินโดนีเซีย
หน่วยงานภายในร่วมขับเคลื่อนงานของกพร.อย่างต่อเนื่อง โดยอนุญาตประทานบัตร 3 แปลง ต่ออายุประทานบัตร 3 แปลง อาชญาบัตรพิเศษ 1 แปลง และอาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่ 1 แปลง การอนุญาตโรงแต่งแร่ 1 ราย เปลี่ยนแปลงแผนผัง 2 แปลง ประทานบัตรสิ้นอายุ 1 แปลง และการอนุญาตโรงโลหกรรม 2 ราย โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 353.81 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 71.81 ล้านบาท ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์การใช้งานระบบ Dpim Fin ลงทะเบียน และชี้แจงแนวปฏิบัติ ให้ผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ติดตามตรวจสอบกรณีการลักลอบกระทำความผิด ตามพรบแร่พ.ศ. 2560 กำกับดูแลการประกอบการเหมืองแร่ และการขออนุญาตเปิดการทำเหมือง จังหวัดชุมพร พังงา และสุราษฎร์ธานี ติดตามเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยเก็บตัวอย่างน้ำบริเวณรอบพื้นที่เหมืองแร่ และโรงแต่งแร่ และชุมชนใกล้เคียง
การประชุมเครือข่าย CSR Dpim กิจกรรมส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม มีกิจกรรมเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมเพื่อสังคมของเครือข่าย CSR Dpim มอบอุปกรณ์ตัดผมและอุปกรณ์การเกษตร เป็นวิทยากรและร่วมเสวนาสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เพิ่มประสิทธิภาพงานด้านเหมืองแร่ของสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด ภาคเหนือ 17 จังหวัด เพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยแร่ เป็นวิทยากรบรรยาย ภายใต้โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการกำกับดูแล และส่งเสริมการประกอบการเหมืองแร่ ตามแนวอุตสาหกรรมวิถีใหม่ เหมืองแร่ดีคู่ชุมชน จัดสัมมนา Dpim Action to Transform กพร.ปรับพร้อมรับความเปลี่ยนแปลง ร่วมพิธีเปิดงาน CBA Expo 2024 และงาน Concrete Expo Asia 2024
ศึกษาดูงานพื้นที่ที่มีศักยภาพในการทำเหมือง เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการปรับปรุง หลักเกณฑ์การจำแนกทรัพยากรแร่ของประเทศไทย กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 กพร.ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตร จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day ณ บริเวณที่หน่วยงานตั้งอยู่ งานจิตอาสาในเดือนสิงหาคมและกันยายนที่ชาวกพร.ดำเนินการ มีดังนี้ค่ะ กิจกรรมจิตอาสา สร้างฝายชะลอน้ำ 92 ฝาย 92 พรรษา จังหวัดกาญจนบุรี จัดรถบรรทุก และร่วมขนย้ายถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย จังหวัดราชบุรี สุโขทัย พิษณุโลก ชัยนาท และจังหวัดภาคเหนือตอนบน ปิดท้ายด้วยกิจกรรมส่งมอบหนังสือเสียง ให้แก่ห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทยกรุงเทพค่ะ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการดำเนินงานเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ผ่านทาง YouTube Dpim Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
แต่ก่อนไปเรามีภาพบรรยากาศการร่วมส่งไมตรีจิตให้กับพี่ๆผู้เกษียณอายุราชการกพร.ปี 2567 มาฝากกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ